สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่พระที่นั่งไกรสรศรีหราชหรือพระที่นั่งเย็นตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พระที่นั่งไกรสรศรีหราชหรือพระที่นั่งเย็นนายประยูรสิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวชุติมาสมประสงค์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งนางสาวผ่องศรีธาราภูมิที่ปรึกษาเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการผู้สูงอายุและประชาชนเข้าร่วมกว่า สองร้อย คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานทุกภาคส่วนตระหนักถึงคุณค่าและเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุและทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันระหว่างเด็กเยาวชนและครอบครัว และการมอบเกียรติบัตรรางวัลผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมระดับจังหวัดได้แก่พันโทปกรณ์มินวงศ์ประธานกองทุนสวัสดิการศิษย์เก่านักเรียนผู้สูงอายุจังหวัดลพบุรีวัดพระบาทน้ำพุ การมอบเกียรติบัตรครอบครัวร่มเย็นระดับจังหวัด คือนางรัตติยาอมรลุกิ อำเภอโคกสำโรง การมอบเกียรติบัตรบุคคลดีเด่น ด้านการพัฒนาครอบครัวระดับจังหวัดได้แก่นางสมัยศรีจันทร์อำเภอโคกสำโรง การมอบเกียรติบัตรศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนที่มีผลงานดีเด่นในการส่งเสริมความเข้มแข็งในครอบครัวได้แก่ศูนย์พัฒนาครอบครัวชุมชนตำบลหนองกระเบียน อำเภอบ้านหมี่ ด้วยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กำหนดให้วันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ เพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของผู้สูงอายุ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุนำศักยภาพความสามารถที่มีอยู่มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนวัยอื่นตามศักยภาพของตนเองเพื่อคงไว้ซึ่งคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นผู้สูงอายุ ประกอบกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัวเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว มีกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันมีกิจกรรมและใช้เวลาร่วมกันพร้อมทั้งผลักดันให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติรวมถึงรณรงค์ให้ภาครัฐภาคธุรกิจและภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาครอบครัวให้มากขึ้น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี จึงได้จัดงานเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานทุกภาคส่วนตระหนักถึงคุณค่าและเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดประโยชน์ร่วมกันระหว่างผู้สูงอายุเด็กเยาวชนและครอบครัว โดยการจัดงานในวันนี้มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมงานจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย คน ประกอบด้วยผู้สูงอายุ ครอบครัว หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรเครือข่ายผู้สูงอายุและครอบครัว รวมทั้งประชาชนทั่วไป สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การแสดงของชมรมผู้สูงอายุจากชมรมต่างๆ การมอบโล่และการมอบเกียรติบัตร ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่ผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวตลอดจนการถ่ายทอดภูมิปัญญาของผู้สูงอายุผ่านผลิตภัณฑ์ของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุอีกด้วย ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล และบันทึกภาพ แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้